ไป
裏を狙ってきます。
ซอนหึงมินไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า
抜けてくる。
เราไม่ต้องการบิสเคอร์เลอร์เราก็ปั่นได้โอ้แล้วยิงลูกเดียวติดพวกเดียวกันเองโอ้โหอะไรวะ จะโดนยิงแล้ว โอ้
両チーム一度も崩れないというこのゲーム、同点ではありますが、
แรงดีๆวิ่งมาหน่อยครับวิ่งมาหน่อยครับ แรงโอ้โหวิ่งไม่ได้เปรียบเลยนูเยสเอ้ยเอาใหม่
今見に試合が動いております。
どっちが勝ってもおかしくないですよね。
ไปเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัวดาวินโอ้โห
リチャーリオのシュート。
ซ้ำเด้พี่โอ้ยไปเลยสเตอร์ลิงเรากำลังมีแรงหักเข้าไปแล้วดาวินอยู่ไหนดาวินอยู่ไหน
レギュレーションの時間交代枠が一つ。
としては先ほどから
เหลี่ยมให้ได้เหลี่ยมให้ได้แล้วก็ยิงให้ดี
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีสำหรับสายฟรีและก็สายไม่ฟรีทั้งหลายนะครับพรุ่งนี้แพ็ก Showtime มาอีกนะชุดเบลลิงแฮมค่าพลังนี่ก็อลังการเหลือเกินนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มี skill พิเศษนะครับสำหรับสายฟรีก็อาจจะได้มองตาปิ๊บปิ๊บ <laughs> เหมือนผมบาง ID ก็แบบว่าสายฟรีนี่คือเราจะลุ้นขนาดนั้นเชียวหรือมันสำคัญขนาดนั้นเชียวหรือนะต้องดูก่อนนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยเราขาดตำแหน่งอะไรนะครับช่วงนี้มีแพ็คมาล่อตาล่อใจให้เราตะบะแตกกันอยู่เป็นประจำนะครับผมมาคลิปนี้ฮะเราทำตามหน้าที่หน่อยนิดนึงนะครับผมคือผมเข้าใจว่าใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะต้องเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับผมบางทีก็มีความท้อนะครับในเรื่องของการเก็บทองนะฮะเพราะว่ามันแพ็คมาเยอะแล้วพอเราไปเปิดเกลือนะกว่าจะเก็บทองได้นะแทบขาดใจใช่ไหมพอเปิดเกลืออีกนะครับผมก็รู้สึกว่ามันท้อถอยเหลือเกินนะครับแต่หน้าที่ของเราก็คือต้องเล่นนะฮะในเมื่อเราเลือกทางนี้แล้วสำหรับ ID แบบสายฟรีนะครับผมก็ต้องเล่นเก็บทองจริงๆผมก็เล่นเสมอนะแต่ว่าผมอัดคลิปบ้างไม่ได้อัดคลิปบ้างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะอัดคลิปแบบเก็บทอง3 ID นะฮะก่อนอีเวนต์รอบใหม่วันจันทร์มานะครับไปดูกันว่าจะใช้เวลานานสักแค่ไหนจะเล่นกี่แมตช์หรือเปล่านะครับผมไปดูกันเริ่มที่ ID ไก่โรนัลโดก่อนนะครับโรนัลโดถ้าเป็นอีเวนต์พรีเมียร์ลีกขอเล่นแมนซิตี้แล้วกันนะ ขอเล่นแมนซิตี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บใช้แผนนี้เลยแล้วกันขี้เกียจเปลี่ยนไปเลย ไป
A few moments later.
มาแล้ว
づくとこの後も厳しくなりますからね。
โอ้ยขวาวดิจาน
特に気をつけたいですよね。
そうですね。ゲームの立ち上がり、まずは見ていきましょ
ยิงก่อนเลยหนึ่งลูก
う。
ラッシュフォード
さあ、うわー、今日の注目選手は誰になりましょうか。
ขอบคุณนะครับ แหวกไปจุดโทษจาน
デブライネですよね。やっぱり彼がピッチにいると、どんな驚きのプレーを見せてくれるのか楽しみですよね。
ไปแล้วโฟเดน ขวาก็ได้
はい、やはり監督も彼の活躍に期待していることでしょう。
ปั๊มมาแล้วก็เอาปั๊มมาดิโอ้โหยืนมองตากันอยู่นะ <laughs>
ジェズスが受ける。
これ仕掛けるか。
ここはオフサイドありません。
โดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะ ไม่ยิงเลยบังไว้ก่อน
抜けてくるエデルソン。ラッシュフォード、
ไปแล้วฮาแลนด์ไปแล้วฮาแลนด์
裏へのスルーパス。
シュートまでいけるか。
ฮาแลนด์ แหวกไปเฉยเลยแหวกไปเฉยเลยแหวกไปเฉยเลย
ハーランド、自分で行く。
ไปไม่ได้ต้องย้อนมาก่อนย้อนมาก่อนย้อนมาก่อน
仕掛けるか。
ช่องนี้แหละครับ เอาปั๊มมาดิมองตากันอยู่ได้แล้วก็ยิงไปเลยยิงไปก่อนยิงไปก่อน
これは奪い返します。エデルソン。さあ受けた。
ยิงไปก่อน
エデルソン、こぼれた。
ベン・ホワイト、いい守備です。
อ้าว เปิดมันก็ได้แล้วก็ฟาดลูกนี้เฮ้ยฟาดลูก
ボールが上がる。
<laughs> หัวชนะมือประตูได้อะเอาดิ <laughs> ฮาแลนด์ตัวเช่าเลยเหรอเนี่ย
後半で試合が動きました。
เข้าสู่ ID ไก่เมสซี่นะครับหน้าที่ของสายฟรีนะแล้วหน้าที่ของคนเล่นหลาย ID ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนนะ ผมมีอยู่205ทองนะครับสำหรับ ID ไก่เมสซี่นะครับขอดูนิดนึงว่าผมจำไม่ได้ผมเก็บไปหรือยังนะ English อ้าวเก็บไปแล้วนี่หว่าเก็บไป2ด่านด้วยนะครับสำหรับ ID ไก่เมสซี่นะฮะ English League นะครับส่วน ตัว National Team ตรงนี้เก็บไปยังไม่แน่ใจน่าจะเก็บไปแล้วนะเก็บไปแล้วด้วยนะครับอันนี้เก็บล่วงหน้าไปแล้วด้วยนะครับสำหรับเมสซี่เนี่ยบางทีส่วนใหญ่ผมจะนอนเล่นนะครับนอนเล่นแบบว่าชิลๆนะได้พักด้วยนะครับนอนเล่นมันจะสบายดีนอนดูทีวีดูหนังเล่นไปด้วยนะครับผม ไม่ค่อยมาอัดคลิปเก็บทองเท่าไหร่นิดนี้นะพักหลังนะครับผมอันนี้ให้ดูความคืบหน้าแล้วกันสำหรับ ID ไก่เมสซี่นะครับมี205ทองกดรับให้หมดเลยปึ๊บก็เป็น405ทองนะครับผม ปึ๊บ โอเค405ทองนะฮะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราข้ามไปที่ ID ไก่เนย์มาร์เลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเมสซี่ผมเก็บไปแล้วนะครับทั้ง2อีเวนต์เลยนะครับผม ปึ๊บอ่ะเข้าสู่ ID ไก่เนย์มาร์นะครับ ID ไก่เนย์มาร์จะมีทองเยอะหน่อยเพราะว่าผมเก็บไว้นานแล้วไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับตอนแรกตั้งใจจะเก็บไว้นู่นเลยเปิดล่าเนย์มาร์ร่าง GOAT ร่างอะไรก็ไม่รู้อะที่จะมาในอนาคตนะครับผมแต่ก็มันยังไม่มีเป้าหมายแต่เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอคือส่วนใหญ่เราไม่รู้ล่วงหน้านานหรอกนะว่าตัวนู้นจะมาตัวนี้จะมานะครับผมคือเราจะรู้ล่วงหน้าก็เต็มที่สัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอถึงเวลาสมมติว่ามันจะมีแบบเนย์มาร์ร่าง Big Time Booster หรือเนย์มาร์ Showtime อะไรมาสมมติที่มันเก่งกว่าร่างที่ผมใช้อยู่เป็นเส้นทางนี้นะครับผมเนี่ยร่าง Big Time เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยอาจจะมีร่างที่เก่งกว่านี้ถูกปะ102นี้อาจจะธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับผมยังไงเนี่ยก็อาจจะต้องเก็บทองไว้นะครับเผื่อไว้ในกรณีแบบนั้นด้วยส่วนเนย์มาร์ร่างนี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะผมไม่ต่อสัญญาหรือผมต่อครับแต่ผมจะต่อทีละ10วันนะครับเพราะนี้มันครบ1ปีแล้วผมจะต่อเฉพาะอีเวนท์ที่ผมจะเล่นนะครับมันจะได้ไม่เสียโอกาสแบบเราต่อไปแล้วถ้าเราไม่ได้เล่นนะครับมันก็นับวันไปเรื่อยๆมันไม่ได้นับจำนวนแมตช์เหมือนตอนภาค PES นะครับเพราะฉะนั้นผมต่ออยู่แล้วครับเนี่ยผมต่อผมก็ต่ออยู่แล้วนะครับผมจะใช้ไอเทมต่อสัญญาที่มีเยอะแยะเนี่ยผมต่อได้เป็นประมาณ3ปีถ้าผมไม่ต่อหมดนี่นะผมต่อได้3ปีเลยนะครับเล่นได้อีก3ปีหรือจะใช้ GP ต่อนะครับต่อได้หมดต่อได้หมดเนี่ยแต่ว่าถ้าจะเล่นถึงจะต่อนะครับและอีเวนต์ตอนนี้มันเป็นอีเวนต์พรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้ใช้เนย์มาร์ร่างนี้ในการเก็บทองอยู่แล้วนะครับผมก็ไปดูกันว่าผมเก็บหรือยังผมไม่แน่ใจนะผมก็บางทีแบบเข้าไปแล้วก็เล่นๆขำๆเก็บไปเนย์มาร์ยังไม่ได้เก็บโอเคถ้าพรีเมียร์ลีกผมไม่แน่ใจผมมีตัวพรีเมียร์ลีกเยอะหรือเปล่าไอดีนี้นะเอาแมนยูแล้วกันเมื่อกี้เล่นแมนซิตี้ไปแล้วนะครับผมเล่นได้หมดละ <laughs> เล่นได้หมดละไป เปลี่ยนสีสันเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยนะครับแต่ก็ตัวพรีเมียร์ลีกเราใช้ได้หมดนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันใช้ตัวนี้เลยใช้ทีมนี้เลยนะครับเมสันเมาส์เหรออ่ะใช้ไปใช้ไป ลุย
A few moments later.
期待が高まるマッチです。
ขอเอาชนะ1แมตช์นะจบเลยทีเดียวจบนะครับ
この時間はハーランド。
ไปแล้วครับหลุดสิครับแบบนี้ซาร่า
さあサラ、自分で行く。
ไม่ต้องโชว์โอ้ไป stunning เพื่ออ้าว โอ้โหไป stunning เฉยเลยจะปั่นซะหน่อย
ここはディフェンスの対応、人は多いでしょうね。
ไป
裏を狙っていきます。
ซอนหึงมินไปแล้ว
ブロックしたいですよ、ここは。
ไปแล้ว ไปแล้วจ้า
抜けてくる。
เราไม่ต้องการ blitz curler เราก็ปั่นได้โอ้แล้วยิงลูกนี้ติดพวกเดียวกันเองโอ้โห อะไรวะ
エリア、この出します。
โอ้โหโดนโฉบ
危ない。
開いた。
ว่าแล้วไง
さあ一気にカウンター。
ว่าแล้วไงดีอาร์ตช้าด้วยช้ากระแทกไปโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
いい上がってきますね。ああ、うまい。
ヌネス、この飛び出しは北澤さん。
ไม่ฟาว ฟาววะเกือบ
いや、このタイミングっていう時に抜けましたからね。よかったんじゃないでしょうかね。
ไปแล้วเปล่า
メイソン・マウント、
นั่นถอยหลังเพื่ออะไรล่ะกาจามิโล
このボールはカットされます。
กระแทกไปเอาก้นกระแทกไป ย้อนก่อนย้อนก่อนย้อนก่อนหวดยาวไปก่อน
前半29 分が過ぎました。ジェズスへ。
จะโดนยิงแล้
ジェズス、
ว
来た、
โอ
先制。
้ จังหวะเหลี่ยมอ้อม
のような、こういいシュートでしたよね。
เอาคืนแบบทันควันครับเอาคืนแบบทันควันครับเอาคืนแบบทันควันครับอ้าวล้ำหน้า เอา
おっと、
อะไรวิ่งชนกัน
抜けてくる、
บอลกิ้งไปนู่นอีก
シュート。コーナーキックです。
เหลี่ยมไม่เป็นใจเลยเว้ย
ヌニエスが受ける。
เราเป็นฝ่ายตั้งรับตลอด
今のカウンター、数的にも不利な状況でなかなか勇気のいる守備だったのではないでしょうか。
หมุนบอลขึ้นหน้าก็ฉลับกระตุก เก็บบอลได้เอ้ยโอ้โหวิ่งอ้อมบอลไปเพื่ออะไรวะ
ヌネス、ゴール。
จบไปจบไป
A few moments later.
試合はサポーターも楽しみにしてたでしょうね。
ไปแล้วโอ้โห เปิดนิ่มๆก็ได้เปิดนิ่มๆก็ได้เอาแม่นๆหน่อยดิ
いいゲームを期待したいですよね。
中段と上げる。
โอ้โห มงเบาอีก
ボールはウィリシャーへ。
อ่านแล้วเขาต้องขัดอ่านแล้วต้องมาทางนี้แต่ว่าไปวัดดวงอีกทีนึงว่าบอลจะขลุกขลิกยังไง
カゼミーロから右サイド。
จาก วิธีการเล่นของเขาแล้ว อ๋อไม่ใช่แล้ว
しっかりと決め、メイソン・マウントから左へ。
มารับบอลหน่อยเว้ยเฮ้ย กลางลูกไปไหนหมด อย่าวิ่งขึ้นหน้ากันหมด
ハバーツ。
マンチェスター・ユナイテッドとしては先ほどから
เหลี่ยมให้ได้เหลี่ยมให้ได้แล้วก็ยิงให้ดี
いやー、
เหลี่ยมให้ได้แล้วก็ยิงให้ดี
マンチェスター。両チーム一歩も譲らないというこのゲーム、同点ではありますが、この終盤いつ試合が動いてもおかしくない状況です。
แรงดีๆวิ่งมาหน่อยครับวิ่งมาหน่อยครับแรงโอ้โหวิ่งไม่ได้เปรียบแล้วนูเยสเอ้ย
まあどっちが勝ってもおかしくないでしょうね。
เอาใหม่ไปเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัวดาวินโอ้โห
抜けビカーリオのセーブ。
ซ้ำเด้พี่โอ้ย
なおこの延長前半からはレギュレーションにより選手交代枠が一つ追加となります。
ไปเลยสเตอร์ลิงเรากำลังมีแรง เรากำลังมีแรงเรากำลังมีแรงหักเข้าไปแล้วดา
これが入るか。
足元のキック。
วินอยู่ไหนดาวินอยู่ไหน พาเมอร์โยโอ้
フェイントを入れましたが抜けません。
double touch ไม่มีเหรอวะ เฮ้ย super sub super sub
折り返します。
โคกหน่อยได้ super sub โอ้โหเบาจังเลย
マンチェス
ここは
โอ้จุดโทษวะ
1本目はきっちりと沈めました。
最初はプレッシャー。
どうだ。
落ち着いて決めましたね。
เขาสายย้ำเราก็สายย้ำเว้ย เราก็สายย้ำอ่ะ
プレッシャーもあると思うんですけどもね、しっかり決めましたよね。
เราสายมั่วเราสายมั่ว
いいキックでしたね。落ち着いてましたね。
คิดว่าลูกสุดท้ายเขาจะย้ำซ้ายไหม ไม่น่านะ ไม่น่าแต่ก็ไม่แน่
いやー、キッカーとしては自分を信じて取るしかないですよね。
เขาจะใจยักษ์เหรอใจยักษ์อ่ะลองวัดดวงดูดิ
決めるか。
โอ้โห
ここは粘り強さを見せました。
ไม่เป็นไร เราได้เปรียบอยู่เราชนะลูกนี้
ができるのか。決めるか。
เฮ้ยโดนเซฟว่ะ
止めた。望みをつなぎます。決着はまだつきません。キッカーがボールを置きます。さあ外せば一気に厳しくなるこの状況。さあどこを狙うのか。これはキーパーのお見勝ち。
ทำไมเรากดซ้ายแต่มันไม่ไปกลายเป็นดีเฉยเลยจบปะทีเหอะ
今のはいかがで。
จบปะทีเหอะ
これでようやく決着がつきました。
เขากระโดดถูกด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยแต่กดช้าไปหน่อย
いやー、ギリギリの戦いになりましたね。
โอ้ต้องถึงจุดโทษเลยอ่ะ
素晴らしい勝利で見事突破を確定。これはサポーターも嬉しいでしょ
บ้าบอกคอแตก กว่าจะได้มานะเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้50ทองนะ
う。さて北澤さん、今日のゲーム
ก็ เป็นแบบนี้นะครับ สายฟรีก็ต้องอดทนนะครับ ถ้าเราเบื่อเราขี้เกียจเราก็พยายามเล่นให้มันสนุกนะครับ พยายามคิดให้มันสนุกไปเรื่อยนะครับ อย่างผมเนี่ย ถ้าเกิดผมนอนเล่นผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะ บางทีเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยก็มาอัดคลิปนะครับ จะได้โวกเวกโวยวายหน่อยนะ แต่ถ้าเล่นคนเดียวไม่ได้อัดคลิปผมก็คงแบบมีฮึดมีฮัดนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้พูดอะไรแบบนี้เลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับอ่ะไอดีไก่เนี่ยมาฮะ ก็ได้มาอีก50ทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นนะครับ ตอนนี้มี 1,430 ทองนะครับ ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะเก็บซื้อแพ็กกิสมันนะครับ แพ็กฝรั่งเศส แต่คิดไปคิดมา เดี๋ยวรอดูท่าทีก่อนนะครับว่า big time หรือว่าเนมามีร่างอื่นที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับ ผมก็เดี๋ยวมันมาแล้วเราไม่มีทองเพราะว่าเราไม่ได้เติมอยู่แล้วสำหรับสายฟรีแบบนี้นะครับ เป็น challenge ของเรานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูท่าทีก่อน เพราะยังไงแพ็กฝรั่งเศสกับแพ็กเมสซี่แพ็กอาร์เจนตินายังมีเวลาอีกหลายวันนะครับโอเคนะครับ สายฟรีแสดงตัวหน่อยนะครับ ผมไม่ฟรีแล้ว ผมอดทนไม่ไหวแล้ว ผมขี้เกียจเล่นแล้วนะครับผมหรือว่าผมขี้เกียจเก็บทองแล้วเนี่ยหรือว่าผมเก็บทองไม่อยู่ตอนนี้แพ็คมาเยอะเหลือเกินนะครับ พรุ่งนี้จะเปิดตามล่ากันหรือเปล่าหรือยังไง แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ คุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.